ไมน์คราฟ แต่ว่าผมห้ามโดนสีแดง อุ๊ย เจอเจ้าหมู ฆ่าก่อนเลย อุ๊ย ฉันเจอทองแดงด้วย อิ้ว ถือสีแดงได้นะครับทุกคน แล้วสะเก็ดที่มาออกมานี่ไม่เกี่ยวนะครับ ฉันเกลียดสีแดง เฮ้ย แกะ นี่ตั้งไกลๆ เลย โอ้ เกือบ โอ้ แล้ว ทะเลที่แสนโอชา ขุด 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 ตุ่ม ขุด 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 ที่ผมไม่ลงคลิปนานเพราะว่าผมเป็นหวัดนะครับ จริงๆ ก็ไม่ลงคลิปนานไหม ก็นานทุกวันแหละ เมื่อกี้จะทำอะไรนะ อ๋อ ใช่ ถ่าน อี ขุดนานจัง เออ แล้วฉันจะทำยังไงดี โอ้ ไม่นะ นี่แน่ รากต้นไม้ ฉันจะลากต้นไม้ให้หมด เฮ้ย แกะดำ น่ากลัว ไม่ชอบแกะดำเลย น่ากลัว มันเป็นสัญญาณแห่งความแพ้ อ๋อ ไม่ใช่สีแดง สีขาว เออ อย่าไปทำให้ผึ้งโกรธ เพราะตามันจะเป็นสีแดง โอ้ my god โอเค ตรงนี้มันเป็นสีส้ม เจ้าผึ้งน้อยอยากได้ปะ สีส้มจริงด้วย ทำไมแถวนี้มีต้นไม้เยอะแฮะ เออ กูด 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 เราทำไงต่อ เหลือแค่แป๊บเดียว ทำไมไม่ต่อขึ้นไป เกือบแล้ว เออ เกือบแล้วดีแน่ ตายไปซะจะ โอ้ เหลือแค่ไม้อีกไม้หนึ่ง แล้วก็สามารถทำเตียงได้แล้ว อ้อลืมปรับของไม่หล่น ถ้าไม่ปรับของไม่หล่นนี่แบบตายเลยนะเนี่ย เออ มันปรับตรงไหน เดี๋ยวก่อนนะ ฉันไม่รู้ว่าปรับตรงไหน งั้นฉันจะลองทำเตียงไว้ก่อน เจ็คพอยต์แล้ว ทีนี้ก็ฆ่าตัวตาย แต่มันเกิดตรงไหน ฉันจะทำยังไงดี ไม่เอาดอกไม้ โอ้ยผมเห็นทรายผมรู้แล้วจะทำยังไง ทรายที่สุดแสนจะโอชา ที่ผมหันหน้าบ่อย โอ้ นี่มันแมวนี่หว่า เอ้ากลัวอะไรเจ้าเหมียว กินไก่ทอดไหมเจ้าเหมียว ฉันต้องไปหาปลาถึงจะได้เจ้าเหมียวมาเป็นสัตว์เลี้ยง เออ โอ้ซอมบี้น้ำ เฮ้ อะเฮือปรับบีทฟู้ดดีกว่าอะเฮือคงไม่ว่ากันนะอะเฮือ อะเฮือหายไปแล้วอะเฮือ เฮ้ เอาปลาหมึกนี่ว่าอะไร โอ้ไม่นะ อะเฮือทำไมวันนี้ใช้สูตรโกงอะเฮือคงไม่เป็นไรนะทุกคนอะเฮือ แล้วผมจะเอาไปยังไงก่อน ผมต้องค้าไปตกปลาแต่ผมไม่มี เนี่ย <coughs> ไม่มี ใยแมงมุมอ่ะ โอ้ยยังไงจะเกิดน้อย อยากไป KFC ไหม เฮ้ย ตรงนั้นเป็น jungle เหมาะที่จะสร้างบ้านตรงนั้น เฮ้ย นี่มัน แตงโม โอ้แมวอยู่นี่ อิวสีแดง อิวไม่เข้าใกล้เลยอิว โอ้ยนกแก้วอย่ามานะนกแก้วอย่ามา นกแก้วอย่ามานะเฟ้ย ยำยำ ไม่มีแพนด้าน่าเสียดายอยากตีเล่นอ่ะ มีทะเลทรายด้วย ไม่ใช่สิแม่น้ำ โอ้เออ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 ขึ้น อย่าเข้าใกล้ฉันนะเจ้าปลาแกนะแก แกทำให้ฉันกลัว แกนะ เออ